ขาใครอ่ะ
ขาน้องหมีเองค่ะ
หนีทำไม
พ่ออย่าค่ะพ่อพ่ออย่าค่ะพ่ออย่าค่ะพ่อ
ปล่อยลูก
พ่ออย่าค่ะพ่ออย่าค่ะ
ลูกมาขวางพ่อทำไม
ทำไมพ่อต้องยิงเขาด้วยอะคะ
อ้าวไอ้นั่นมันเป็นขโมย
แต่เขายังไม่ได้ทันทำอะไรเราเลยนะคะ
ลูกนี่จะรู้เรื่องอะไรครับบ้างไหมเนี่ยฮะดีนะที่พ่อขึ้นมาซะก่อนไม่งั้นมันอาจจะฆ่าลูกแล้วก็ได้ มันมานอนซุ่มแบบนี้หรือมันกำลังจะจ้องจะขืนใจลูกก็ไม่รู้ ลูกอยู่นี่อย่าไปไหนนะเดี๋ยวพ่อตามไปข้างล่างเอง
โอ๊ย ไม่รู้คุณชาติชายเป็นยังไงบ้างนะ โอ๊ย
เฮ้ยอย่ายิงครับอย่ายิงเลยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเกือบไปแล้วสิว่าเรา แต่ก็คุ้มไหม ที่ได้รู้ว่า เขารักเรามากไอ้ตีวัดไซ อ้าวเฮ้ย ไม่ล็อกนี่หว่า ไปแล้วเว้ย
เฮ้ย ไอ้ชาติชาย
อะไรวะ
อัวมาลือรับสารภาพดีกว่าวะ อัวจะไม่ต้องติดร่างแหไปด้วย
นั่นสิผู้กองผู้กองสารภาพเลยครับ ไม่งั้นผมเลยตุ้มต้องถูกประหารชีวิตไปด้วยนะ
ใช่ครับผู้กอง สงสารผมหน่อยครับ
นี่พูดแล้วจะบ้าหรือไง ก็อัวบอกแล้วไงว่าอัวไม่ได้ทำอะไรลือไม่ได้ทำอะไร ก็เลือเป็นคนหิ้วกระเป๋าเข้าไปอ่ะ นี่
ก็บอกแล้วไงว่านั่นน่ะมันเป็นกระเป๋าเครื่องประดับแล้วตอนที่อัวเปิดให้ดูอ่ะทำไมลือไม่ดูอะฮะ
ก็อัวไม่คิดนี่หว่าว่าเรือจะหิ้วยาบ้า
นี่ไอ้ตาไอ้ตู้ แล้วตอนที่อัวเปิดกระเป๋าอ่ะลือเห็นยาบ้าแล้วมันไม่บอกอัววะฮะ คือผมคิดไม่ทันนะครับ ตอนนั้นมันตกใจครับผมก็เลยทำอะไรไม่ถูกครับ
ผมจะบอกผู้กองเหมือนกันครับแต่ผมไม่รู้จะบอกยังไง
ลือสองคนมันแย่จริง เห็นอยู่ทนโทษ
ใช่
ปล่อยให้มันหลุดมือไปได้ โอ้เลยต้องเดือดร้อนเพราะลือเลย
นี่ไอ้เกียวแดงอัวว่านะไหนไหนลือก็เดือดร้อนแล้วเนี่ยลือก็ยอมรับสารภาพเลยแล้วกันนะลือก็สารภาพไปเลยว่าลือเนี่ยเป็นคนสั่งให้อัวขน <laughs> นะ
จะจะบ้าเหรอเฮ้ยเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับอัวเลยนะเว้ยลือแหละต้องสารภาพ
เฮ้ยลือก็สารภาพหน่อยไม่ได้เหรอวะ
ลือแหละ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยเอาเลิกเลิกเถียงกันทันที
พ่อ พ่อ
เออ มีใครจะสารภาพไหม
ผมไม่ได้ทำนะครับพ่อ
ใช่ครับ ผมก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะครับท่าน
ใช่ครับ เราสองคนก็ไม่รู้เรื่องครับ
ผมเสียใจความเป็นตำรวจของพวกคุณจริงๆเป็นตำรวจซะเปล่า ทำผิดไม่กล้ารับผิด เพราะฉะนั้น ผมมีความจำเป็นที่จะต้องประหารพวกคุณทั้งสี่คน
ฮะ ประหารเหรอครับ
ประหาร
ประหารนะครับ
อย่าครับ ผมไม่รู้เรื่องจริงนะครับ
อย่านะครับนี่พ่อผมไม่ผิดนะครับ
ท่านครับ ผมว่าต้องสืบพยานก่อนนะครับท่าน ไม่ไม่ใช่จู่ๆจะมาตัดสินอะไรง่ายๆแบบนี้นะครับท่าน
ใช่ครับนั่นน่ะสิครับแล้วท่านน่ะก็ไม่มีสิทธิ์มาตัดสินประหารคนซีซัวแบบนี้นะครับ
ถูกของพวกคุณ ผมไม่ใช่ศาล แต่ในที่นี้ผมใหญ่สุด ผมรู้แล้ว ว่าพวกคุณพูดความจริง
ฮะนี่นี่ นี่มันหมายความว่าไงครับเนี่ย ฮะ
สารวัตรจุ๊บ
ฮะ นิ่ง
พี่ต้อย
แฟนลือสารภาพหมดแล้ว และเราก็รู้แล้วด้วยว่าตัวบงการคือใคร
ไอ้บิ๊กคือผู้ที่อยู่เบื้องหลัง
ไอ้บิ๊ก ไอ้บิ๊กไหนครับ
ก็คนที่พี่อ่ะเคยมีเรื่องตอนที่เราเจอกันครั้งแรกไงล่ะ
อ๋อ นี่ นี่หมายความว่า ไอ้บิ๊กมันวางแผนหลอกพวกเราให้ขนยาบ้าเข้าไปงั้นเหรอ
ถูกต้อง
นี่ดีนะที่สารวัตรจุ๊บสอบสวนหนูนิ่งจนได้เรื่อง
เออแล้ว แล้วเจ๊แดงล่ะครับเจ๊แดงแกมีส่วนผูกพันกับเรื่องนี้ไหมครับ
ตอนนี้เรากำลังให้สายติดตามอยู่เพราะว่าเพิ่งได้รับข้อมูลใหม่จากลือไง
โอ้ย ผมไม่น่าพลาดเลยอ่ะนี่ ผมเป็นคนถืออยู่กับมือแท้ๆเลยน่าจะสงสัยหรือว่า ได้กลิ่นบ้างอ่ะ
แหมเต้ยเอ้ย
เฮ้ย
คนเราก็มีพลาดกันได้ลูก
แต่มันไม่ใช่ผมนะพ่อมือระดับผมแล้วเนี่ย ไอ้เรื่องแค่เนี้ยผมไม่น่าปล่อยให้มันเล็ดลอดไปได้เลยอ่ะ
เอาละผู้กองชาติชาย ผมจะให้โอกาสคุณแก้ตัว
หมายความว่าไงครับ
ผมจะใช้คุณเป็นเหยื่อล่อ ให้บิ๊กออกมาติดกับเรา
ท่าน ท่านจะให้นายเต้ยปลอมตัวไปอยู่กับ พวกไอ้บิ๊กงั้นเหรอครับ
ใช่ ผมจะให้คุณไปสืบว่า ขบวนการของมันมีใครอีกบ้าง และใครคือผู้ที่อยู่เบื้องหลัง
โอ้ย นี่หมายความว่า ครั้งเนี่ยท่านจะให้ผมไปขุดลากแล้วก็ถอนโคนมันพวกมันเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้อง นี่เป็นโอกาสสุดท้ายของคุณที่จะได้แสดงฝีมือ
ขอบคุณมากครับท่าน ผมรับรองด้วยเกียรติของผมเลยครับ คราวนี้จะไม่มีคำว่าผิดพลาด
ค้นจนเจอสืบตามหาจนเจอ ใจละเมอและมันพาไม่เจอคุณดอกไม้เป็นตันส่งมาทักทายคุณ หวังว่าคุณจะถูกใจ